สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่อง โอ๋เอ๋ พาแซ่บ Channel นะคะมื้อนี้มื้อนี้เราก็ได้ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่งตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นค่ะ ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นแล้วก็มีผักแกล้มหลายๆผักอ่ะก็มีแบบผักบุ้งแหน่ กวางตุ้งแหน่ มะระขี้นกแล้วก็บักถั่วเฮานี่ค่ะ แล้วก็มีแคบหมูค่ะ แคบหมู แคบหมูแบบกรอบๆ มีหอมปลาแดกค่ะค่ะเบิ่งค่ะ อุ้ยเบิ่งตอนปลาแดก กินอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาคือเก่านี่ล่ะค่ะมื้อนี้ บรรยากาศนี่ก็ดีดีค่ะ ผมบ่เว้าหลายค่ะมื้อนี้กินค่ะ เบิ่งค่ะตอน ตอนข้าวปุ้น แบบตำแบบ เผ็ดๆซวงๆอะค่ะ เบิ่งเส้นข้าวปุ้นเนาะ มาได้อค่ะแซ่บๆกับโอ๋เอ๋ค่ะ แบบเผ็ดๆพริกประมาณ พริกประมาณ ห้าสิบเม็ดเนาะ ค่ะ จ้ำน้ำเนาะ โอ้ยเผ็ดเด้อ แบบซวงๆเลยค่ะ ใช้กับมะระ เผ็ดอยู่ โอ้แบบเผ็ดเลย อืม โอ้ย ส่วง มันกวางเลยค่ะ อืมเผ็ด โอ้ย สวงค่ะค่ะบัดดานี่สวงค่ะค่ะ อืม เอามา เบิ่งเนี่ยค่ะ มันจะบักพริกแบบแดงๆเลย เอาผัก ผักแกมบ่ โอ้ ตาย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  งับแตกเลยค่ะเผ็ด เผ็ดแต่ว่าแซ่บ อืม ครับผม แบบ แบบพุ่งตวงเลยค่ะ แจ่วบักพริกแจ่วบักพริกแห้งบักพริกสด อืม ประมาณห้าสิบเม็ดอะค่ะ ขนาดนุ่มๆเลย ว่าเป็นเหงื่อแตกอ่ะ ส่วงอะค่ะ แบบส่วง ถ้าเผ็ดเราก็กินต่อค่ะ มันแซ่บ อืม ปรุงเป็นจำ ดีนะเขามีแคบหมู เมื่อกันโอ้ เหงื่อแตกพาบพาบเลยค่ะ โอ้ ส่วงเลยค่ะโอ้แบบ อธิบายแบบเป็นคำบอกว่าได้ค่ะ แบบ เออ
โหยหา
แบบ
ความรักความเมตตา
ต้องการ ต้องการเกลือ
หิวความศรัทธาความมั่นใจ
น้ำตาแตกเลยค่ะ กินบ่เบิดหรอกค่ะเผ็ดมาก โอ้ ไม่ว่าโอ้ยกินไปหลายเติบอยู่เลยค่ะ อุ้ยมื้อนี้โอ้ยก็กินได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะเผ็ดแห้งค่ะเผ็ดอีหลี อุ้ย พริกห้าสิบเม็ดเนาะค่ะโอ้ กินได้บ่อันนี้ค่ะ อันโอเอก็ขอฝากช่องโอเอพาแซบ Channel นำเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของโอเอนะคะมื้อนี้โอเอก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ